ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหลานเนสในรายการ เอ่อ รายการอะไรดีวะ รายการ กางเกงใจเนาะ แล้วก็รายการทั้งหมดอะที่อยู่ในช่อง Nestrilite แล้วก็หนึ่งร้อยแปด Share นะครับ เนื่องจากว่าล่าสุดเราโดน โดนโทษแบบว่า ห้าม เอ่อ มันมีหลายอย่างนะครับ แต่หลักๆก็คือห้ามอัปโหลดคลิป ห้ามเปลี่ยน เอ่อ ระดับการมองเห็น คือหมายถึงว่าจากเดิมที่เราจะตัดคลิปเสร็จเราจะอัปโหลดไว้ แล้วก็เซตเป็น เอ่อ ส่วน เซตเป็นไม่เป็นสาธารณะใช่ไหมครับ อ่า แล้วคราวนี้มันก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ สมมติเราเซตเป็นสาธารณะอยู่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นสา เอ่อ ไปเป็น ไปเป็นระดับการมองเห็นอื่นได้อะ เป็นแบบส่วนตัว หรือว่าเป็น ไม่เป็นสาธารณะอะไรเงี้ยนะครับ เฉพาะเพื่อน เฉพาะ member อะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ คือเราทำไม่ได้เว้ย เป็นระยะเวลา เก้าสิบ วันนะครับ สำหรับ เอ่อ คอนเทนต์ทั้งหมดนะครับ ในช่องหลักก็คือช่อง หนึ่งร้อยแปด แชร์ และช่อง ที่ว่าด้วยเรื่องของการรีวิวกางเกงในนี่แหละ <laughs> ประเด็น นั่นก็คือช่อง Nestrilite นะครับ แล้วคราวนี้ ขออนุญาตทำ daily routine ไปด้วยนะครับ <laughs> นั่นก็คือการอาบน้ำนะ แล้วคราวนี้ เอ่อ เราก็ไม่รู้ว่าจะแจ้ง subscriber ยังไงนะครับ ว่าเราเราโดนอันนี้อยู่นะ ก็ทำได้แค่เพียง ทำคลิปแล้วก็มาแจ้งผ่าน เอ่อ ช่องอื่นที่ยังรอดอยู่นะครับ ซึ่งเดชะบุญที่เราคิดที่จะทำช่องหลายๆช่องเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ รวมทั้ง แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับ เราก็จะเอาคลิปนี้ไป re-upload นะ แต่ว่าบางแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะ re-upload เอ่อ ก็จะอัปโหลดได้เพียงแค่ ความยาวสั้นๆ อย่างเช่น ทวิตก็จะเป็น สองจุดสองสอง นาทีอย่างเงี้ยนะครับ สอง นาทีกับอีก ยี่สิบสอง วินาที ถ้าเป็น Line ก็จะเป็น ห้า นาทีอะไรประมาณนี้นะฮะ นั่นแหละเนาะ ก็ โอเค ก่อนหน้านี้เราโดนมาเยอะนะครับ <laughs> แล้วเราก็ไม่เคยที่จะ มาเล่าให้ฟังเลยว่าเราโดนอะไรบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็น เป็นเรื่องของเรา เป็นปัญหา ของเราไม่ใช่ของ คนอื่นที่จะต้องมารับรู้อะไรเงี้ยนะครับ อืม แต่ว่าคราวนี้มันจะเป็นต้องบอก เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าหาย หายไปไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะกลายมาเป็นช่อง ช่องหลักของเราตอนนี้จะกลายมาเป็นใจอารี่นะครับ ใจอารี่แบบนี้ แบบนี้ คิว อาร์ Code ตึ๊ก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  <laughs> ไปตัดต่อนิดนึงนะใจสุวรรณอย่าขี้เกียจนะครับ แล้วก็ช่องรองก็เหมือนเดิม ยกเว้นช่อง Nestrilite ก็จะไม่มีช่องรองไปจากนี้แล้ว เพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกว่าเราเคยเราโดนมาเยอะนะ อย่างเช่นเอ่อช่องเสื้อผ้าหน้าเนตก็คือปลิวไปเฉยๆเลยแบบไม่มีการเตือนอะไรก่อนเลยอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ตลกมากเลย YouTube โคตรจะแบบไม่ ไม่สองมาตรฐานเลย <laughs> แต่ก็ว่าเขาไม่ได้นะเขาเป็น เป็นเป็นอะไรดีเป็นแบบว่าเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม เป็นเจ้าของระบบนะ เรามันก็แค่ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ สำหรับประเด็นปัญหาล่าสุดที่มันโดนก็เพราะว่า เราอะ จูใหญ่เกินนะครับ <laughs> คือเราไม่ได้แบบวับวับแวมแวมเลยนะเว้ยเรา เราเปลี่ยนหน้ากล้องแต่เราเซ็นเซอร์นะครับ แต่ว่า พอใส่เข้าไปแล้วอ่ะเราก็เอาเซ็นเซอร์ออกแล้วมันมันชัดอ่ะ มันขึ้นเป็นลำชัดอะไรเงี้ย คือกูผิดใช่ปะ <laughs> แม่งเอ้ย แบบโดนโดนแบบไล่ๆกันเลยนะครับ ตอนแรกคือมันเคยมีประวัติว่า ช่องรองก็คือช่องรองที่ว่าด้วยเรื่องของรีวิวกางเกงในนะครับ ก็คือ Nestrilite ใช่ปะโดน แต่ว่าช่องหลักไม่โดนอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่องช่องหลัก เออช่องช่องรองมันส่งเมลมาแจ้งนะ ว่าช่องรองโดนอะไรเงี้ย แล้วก็ อืม แป๊บหนึ่งน่าจะรอด น่าจะไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่ชะล่าใจ เราก็ ไปเซตเป็นอ่า อะไรนะ เฉพาะ ส่วนตัว ไปเซตเฉพาะไปเซตไปเซตเป็นส่วนตัว นะฮะ แล้ว เอ่อสักพักหนึ่ง <laughs> ก็คือมีเมลมาแจ้งนะครับว่าแบบเรา YouTube ได้นำคอนเทนต์ของคุณออกแล้ว และนี่คือการแบบทำผิดของคุณเป็นครั้งที่สองแล้วนะ อะไรเงี้ยในรอบ เก้าสิบ วันหลังจากที่คุณโดนไปแล้วรอบแรก <laughs> แต่เดชะบุญไอ้ที่โดนไปแล้วรอบแรกก็คือ ก็คือหมดหมดเขตไปแล้วหมดหมายถึงว่ามัน มันหมดระยะเวลาภาคทันไปแล้วอ่ะเออเราก็เลย อันนี้ก็เลยเป็นแบบกระทงเดียวนะ ขณะหมายหมายถึงว่าณขณะนี้นะโดนโดนอยู่กระทงเดียวนะคือถ้าแบบ ถ้า มีช่วงขนาดใดที่แบบโดนสองกระทงซ้อนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ อันตรายมากว่าโดนอีกกระทงหนึ่งก็คือปลิวจ้ะ ไม่ต้องสืบนะ <laughs> ขนาดแบบสองกระทงเนี่ยก็คือ ก็คืออาจจะปลิวได้เช่นเดียวกันอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งคลิปนี้เราขออนุญาตรีอัปโหลดในทุกๆช่องและทุกๆแพลตฟอร์มที่เราเป็นเจ้าของเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ เอ่อจะได้ เอฟ ซี อ่ะขออนุญาตใช้คำว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ตัวจริงและตัวปลอมนะครับ จะได้ทราบว่า เฮ้ย เราหายไปไหนในช่องหลักอะไรเงี้ยครับ คือมันแบบ มันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะ อัพโหลดคลิปก็ไม่ได้ คลิปที่อัพโหลดไปแล้วเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนระดับการมองเห็นก็ไม่ได้ ใส่ปกก็ไม่ได้อะไรเงี้ย เออ นั่นแหละนะฮะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ เป็นประการราชนี้ <laughs> ก็เลยมาเล่าให้ฟังแล้ว แล้วก็ขออภัยด้วยที่มาเล่าในสภาพนี้แบบว่าไม่ใช่สภาพที่แบบสวยงามพร้อมเล่าใส่ชุดสุภาพ ชุดใส่สูทผูกไทแถลงการอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามัน นั่นแหละ แล้วไม่ตัดต่อด้วย <laughs> feel เหมือนกับไลฟ์นะฮะ live stream live stream อ่ะ ประมาณนี้ อ่า โอเค ก็อีก เก้าสิบ วันเจอกันสำหรับช่อง หนึ่งร้อยแปด แชร์ และช่อง Nestrilite นะครับ ก่อนหน้านี้ช่องเอาจริงในช่อง Nestrilite ตอนนี้ก็ถูก ถูกอะไรอ่ะ จำกัดการสร้างรายได้อยู่นะครับ น่าจะเดือนครึ่งแล้วมั้ง <laughs> ซึ่งเราก็ไม่ไม่ได้เล่าให้ฟัง ไม่ไม่ไม่ได้มาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังแบบตรงๆนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละมันเป็นปัญหาของเรา มันเป็นการตัดสินใจของเราตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่หน้าที่ของใครที่จะมาร่วมรับผิดชอบใช่ไหมครับ แม้กระทั่งการรับรู้ก็ตามอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้เล่านะฮะ โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ช่องอื่นๆด้วย เพราะว่าอาจจะไม่คุ้นชินกับเราที่แบบมาเปลือยกายอะไรเงี้ย เปลือยท่อนบนจริงๆ เปลือยท่อนล่างอยู่ด้วยนะ แล้วก็มาพูดหน้ากล้องแบบนี้นะฮะ นั่นแหละเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องเหนือการรีวิว แต่ขออนุญาต เอฟ ซี ช่องเหนือการรีวิวนะครับ ขอใช้ช่องทางนี้เป็นการแบบแจ้งด้วยว่า เออ ช่องแบบว่าบินอยู่ ช่องแบบว่าถูกโดนภาคทัน <laughs> โดนทันบนอยู่อะไรเงี้ย อ่ะ ลากันไปแล้วจริงๆนะครับ อย่าลืมบอกตัวเองนะครับ ไปใส่ คิว อาร์ Code ของช่อง เอ่อ ช่องใจอารี่ด้วยนะ ที่จะเป็นช่องเงาของช่องหลักของเรานั่นก็คือช่องร้อยแปดแชร์นะครับ คิว อาร์ Code ช่องใจอารี่มาตุ๊ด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  <laughs> โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ชอบไลค์ ใช่แชร์แชร์ sub ครับ ไปพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อัดคลิปว่าอัดคลิปแนวตั้งเด้รีบ